ว่า รักแรกพบ จะใช่หรือเปล่านะ จันทรา จะไปคิดถึงเขาทำไมเนี่ยฮะ พรุ่งนี้เช้าก็ต้องลงโทษเขาอยู่แล้ว ดึกมากแล้ว นอนดีกว่า
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้องชมบทบาทจากผู้นำทีมงาน ทั้งร้องทั้งรำครับสลับฉากนี้
สายลม พัด ผ่าน หนาว สถานสวงเย็น จะมีใคร ใน เป็น เช่นอก เรา
สำหรับคืนวันนี้คงเป็นค่ำคืน ที่เจ้าหนุ่มมนทราเขามีความสุขครับ เมื่อจะได้อยู่ใกล้ชิดกับองค์หญิง จันทาไร
หนาวลม ห่มผ้า หนาวฟ้า พิงไฟ ถ้า หนาวรัก ต้องจากไกล ใจ อาวรณ์ ย่องพยองเข้ามา มาด้วยทันใด ย่องพยองเข้ามา มาด้วยทันใด อยากจะพบจันทราไรเอ่ย แม่ยอดชู ค่อยค่อยเปิดประตู ดูข้างใน ค่อยค่อยเปิดประตู ดูข้างใน จะกอดจูบให้ชื่นใจเอ่ยหายคิดถึง
โอ้โห
มาถึงจนได้ ไหนๆก็มาถึงแล้ว
นอน
เอากำไรซะหน่อย
ตายแล้ว คิดถึงเขาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฝันว่าบุญพา มาจูบที่แก้มข้างขวา แล้วจูบข้างเดียวซะด้วย อย่างนี้ก็ทวงตายเลย
อยู่ได้สองข้าง
สันทาไรนะสันทาไร คิดมากอีกแล้ว ไม่คิดแล้วนอนต่อดีกว่าเผื่อจะฝันต่อ
ไปอีกข้างหนึ่งไหม
บุญพา
กระหม่อมฉันเองเนี่ยค่ะ
นี่เข้ามาได้ยังไงเนี่ยเข้ามาทำไม
มาขึ้นหา
พูดง่ายนะมาขึ้นหา
อ้าว แล้วจะให้ทำ
ตัวแค่นี้ที่จะขึ้นหาบวชก่อนดีไหมศรรามฮะ
โอ้โห ไม่นานเดี๋ยวก็บวชแล้ว ดีกว่าพ่อมันรักแล้วกันออกจากท้องย่าก็ร้องแล้วหนูอยากมีเมียหนูอยากมีเมีย ไปถามพี่ออสเนี่ยเดินหนีเลยนะ
อุตส่าห์เดินหนีแล้ว
พอๆกันเลย
นี่ เธอมาทำไมเนี่ยฮะดึกดื่นแบบนี้ถ้าใครมาเห็นเข้าคนที่เดือดร้อนก็คือเธอนะ
ขอเดชะ องค์หญิงเนี่ยค่ะ ที่กระหม่อมฉันเสี่ยงความตายมาที่นี่ ก็เพราะว่ากระหม่อมฉันจะมาขอร้องให้องค์หญิงจันทาไร ยกโทษให้พี่จันแจมด้วย เรื่องที่เข้ามาอุทยานหลวง จริงๆแล้วมันเป็นความผิดของกระหม่อมฉันบุญพาเองพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันลักลอบเข้ามาในอุทยานหลวงโดยพลการเพราะว่ากระหม่อมฉันได้รับบาดเจ็บ แต่ถ้าหากว่าองค์หญิงกำลังเข้าใจผิดและองค์หญิงโกรธพี่จันแจมมากความผิดครั้งนี้ถ้ามันไม่สามารถที่จะอภัยให้พี่จันแจมได้ก็ได้โปรดลงโทษกระหม่อมฉันเพียงคนเดียวเถอะพี่ยะค่ะ ไหนๆพี่จันแจมเขาก็ดูแลอุทยานหลวงมาตั้งหลายปีแล้วจะมาเดือดร้อนเพราะกระหม่อมฉันแบบนี้กระหม่อมฉันบุญพาก็ไม่สบายใจเลยพี่ยะค่ะ
อ๋อ
นะ
ที่เข้ามาหาหญิงเนี่ย คิดว่าจะมีเรื่องอะไร
เนี่ยจะเอาเบอร์โทรมาให้เนี่ย
ไม่เอา ที่ขึ้นหาเนี่ยก็เพราะจันแจ่ม
ใช่
แค่เนี้ยนะ
ก็
อ๋อ
มีแค่เรื่องเดียวเหรอพะยะค่ะ
คงจะรักกันมากอะสินะคงจะห่วงคงจะหวงกันมากหมั่นไส้นะ
สงสัยจะหึง หึงไม่ดูเลยเนอะ ขอเดชะพะยะค่ะหญิงจันทาไร ได้โปรดฟังกระหม่อมฉันก่อนกระหม่อมฉันบุญพาน่ะอุปมาได้ว่าองค์หญิงกับกระหม่อมฉันต่างกันราวฟ้ากับดิน องค์หญิงจันทาไรเปรียบเสมือนเพชรที่ประดับอยู่บนยอดวิชัยมงกุฎของแผ่นดิน ส่วนกระหม่อมฉันบุญพา เป็นได้แค่ทองที่รัดข้อพระบาทของหญิงจันทาไร ได้แค่นั้นเองเหรอพะยะค่ะ
แหม ปากหวานจริงนะ จุเล่นะ
ดึงใหญ่เลย สงสัย จะชอบ จนไม่ได้เลยนะ
นี่ ปากดีแบบเนี้ยหน้าตัดลิ้นให้ขาดไปเลยเธอว่าไหม
นี่องค์หญิง ตัดลิ้นกระหม่อมฉันเลยเหรอ แกกระหม่อมฉันไม่มีลิ้นไม่รู้หรือเปล่าว่าคนไม่มีลิ้นมีเมียถึง3 คนเลยนะตัดเลยไหม
อะไรนะฮะมีเมีย3 คน
ก็ชาละวันไง ไม่เคยดูเหรอ
พูดแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเจ้าชู้ นี่ออกไปได้แล้วหญิงไม่อยากคุยด้วยแล้ว
เจ้าชู้ ก็ติดพ่อไม่เห็นแปลกเลย ทำไมล่ะพี่คะ
บอกให้ออกไปไงเล่าอย่ามาเล่าหรือได้ไหมไม่ชอบ
องค์หญิง ก็หญิงยังไม่รับปากกระหม่อมฉันเลยก็ไล่กระหม่อมฉันซะแล้ว
รับปากอะไร
แล้วแบบนี้กระหม่อมฉันก็มาเสียเที่ยวสิพี่ยะค่ะเรื่องพี่จันแจ่มไงพี่ยะค่ะองค์หญิง
จันแจ่มอีกแล้ว
เดี๋ยวไม่ให้ไอดีไลน์เลยนะ
พูดอยู่ได้เจอทุกวันก็น่าเบื่อจะตายอยู่แล้ว
เหรอ
ออกไปได้แล้วน่ารำคาญ
สวยมาก สวยจ้ะ
สวยแล้วชอบไหมล่ะ
โอ้โห คุยไม่ค่อยจะรู้เรื่องปวดหัว
จำคำพูดไว้นะออกไปได้แล้วรำคาญ
พี่ยะค่ะ เอ้าแล้วพี่จันแจ่มนะพี่ยะค่ะหญิง
นี่มีอะไรก็คุยพรุ่งนี้ได้ไหมนี่มันดึกมากแล้วบอกให้ออกไปไงเล่า
ก็ได้พี่ยะค่ะถ้าหญิงไล่กระหม่อมฉันแบบนี้แล้วกระหม่อมฉันก็ คงไม่อยู่แล้วล่ะพี่ยะค่ะ พรุ่งนี้ตายก็ตายไม่สนใจแล้ว
รู้ตัวนี่
คุยแล้วไม่เคยรู้เรื่องสักเรื่อง
ไปเลย
องค์หญิงครับนี่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องรถแสดงคิดว่าต้องไปรถจักรยาน
บุญพา ไปจริงเหรอเนี่ย นี่แค่พูดเล่นๆนะเนี่ย ทำไมใจน้อยจังเล่า ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ ถ้าง้ออีกสักนิดก็จะดีด้วยหรอก ไม่รู้เลยไงเรา เขาแอบชอบมาตั้งนานแล้ว ไม่รู้อะไรซะเลยศรรามนะศรราม
เหรอ อะไรรู้อะไร
ไหนบอกไปแล้ว